สิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองครับ วันนี้ม้วนเดียวจบครับ
แป๊บนะ
เข้ารอบ
เรียกลูกพี่มาก่อน
อ๋อยังไม่ได้เข้ารอบครับ เก็บชัยชนะนัดแรก
รอเขาครบกันแป๊บนึงครับ รอพี่ออสก่อนเอาเลยพี่
นี่ครับ อ่ะพี่แชมป์มาเลย
สวัสดีครับน้องชายครับ
สวัสดีครับ
ใจจริงนะใจจริง
เป็นไงบ้าง เฮ้ยห่างล้างเวทีไปนานนี่ไม่ไม่ไม่มีผลเลยนี่หว่า
สวย ไปก็ซ้อมมาตลอดครับ
ซ้อมมาตลอดนะ
ตลอด
น้ำหนักนี้ยังยังยังอยู่ได้สบายๆไหมครับ
ได้สบาย
สบายๆไฟต์หน้าเจอเป็กเคยต่อยกันแล้วนี่
เคยแล้ว
เป็นไงคราวนั้น
ก็แพ้คะแนนมา
แพ้เป็กมาเหรอ
แพ้แพ้มายังไงครับ
แต่
เบียดหรือว่าขาดครับ
เออแพ้มายังไง
ก็ขายก็แบบว่ากระทันหันครับ
อืม
แพ้แค่ไปชกเหมือนไปชกบ้านเขาด้วย
อ๋อครับ
อืม ไปชกชกที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคราวนั้น
ร้อยเอ็ด
เราอยู่ร้อยเอ็ดคราวนี้มาเจอเวทีกลางหนักใจไหมครับ คราวนี้ถ้าเจอกัน
ไม่ครับ
ไม่นะ เราคิดว่าเขาอันตรายตรงไหนอ่ะเป็กอ่ะ
เขามีลูกหมัดแข้งซ้ายก็วงในครับ
อืม คือคราวที่แล้วไปแพ้ลูกนี้เลยไหมแพ้ลูกที่บอกเลยปะ
แพ้ แพ้แข้งแข้งซ้ายครับรับรับมากเกินไปครับ
อ่าคราวนี้แต่ก็เดี๋ยวจะกลับไปเตรียมการบ้านให้ดีที่สุด
แก้ไขไป
อ่า แก้ไขมา ถ้าชนะอีกไฟต์หนึ่งตอนนี้เรามองถึงแชมป์เลยไหมเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้าย ตอนนี้ก็มองถึงแชมป์ละ มั่นใจละไฟต์นี้ได้อัดฉีดเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้ครับยังไม่ได้
ยังไม่รู้เหมือนกัน วันนี้มั่นใจตั้งแต่เริ่มจะชนะยกไหนละเริ่มเอาอยู่ยกไหนละ
ก็สามครับ
ยกสามคิดว่าน่าจะเอาอยู่ละโอเค อยากจะฝากอะไรถึงแฟนคลับกองเชียร์เราหน่อยครับ
ครับฝากทีมข้างในทองฝากชาวบุรีรัมย์ฝากเชียร์ที่ใช่ครับ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ